สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโปเพิ่งจะได้ของมาใหม่นะคะโปก็เลยเอามาให้ดูกันนะ น่าสนใจสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะ แล้วก็ทุกคนที่ใช้ Apple คอมพิวเตอร์ Apple นะคะ Apple นะคะโปไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะหรอก เพิ่งไปดูช่องฝรั่งมาแล้วเขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะ เออโปก็เลยนึกว่าน่าจะมีหลายๆคนนะที่สนใจเหมือนกันนะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก่อนอื่นโบ๊ทขอเมาส์มอยสิ่งที่เกิดขึ้นกับโบ๊ทให้ฟังก่อนละกันนะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ของโบ๊ทนะคะ คือที่โบ๊ทกำลังใช้อัดวิดีโออยู่เนี่ย มีปัญหาต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้มาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะโบ๊ทก็เลยต้องมาเปิด station ย่อมๆตรงนี้นะคะ ในการที่ทำงานแล้วก็ดูละครออนไลน์ของโบ๊ทนะคะโบ๊ทก็จะมีเจ้าแล็ปท็อปตัวนี้นะคะ เป็น MacBook Pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยโบ๊ทเพิ่งซื้อมาเมื่อต้นปีเปลี่ยนจากตัวที่โบ๊ทมีดั้งเดิมโบ๊ทใช้ตั้งแต่โบ๊ทเรียนหนังสือก็น่าจะร่วงเลยมาประมาณสี่ปีจนมันเออเหลอไปแล้วนะโบ๊ทก็เลยเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้จากน้ำพักน้ำแรงในการล้างส้วม <laughs> เพราะว่าหลังจากที่ไปเที่ยวมาเนี่ยโป๊ก็บอกมิเตอร์ว่าเอออยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่เพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันเจ๊งแล้วหมายถึงแล็ปท็อปนะคะมิเตอร์บอกมิเตอร์ไม่มีตังค์เพราะมิเตอร์เพิ่งจ่ายค่าไปเที่ยวมาไงโป๊ก็เลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว I ขายตัวเก่าแล้วก็เพิ่มเงินเอาโป๊ก็เนี่ยแหละภูมิใจมากเลยนะแล้วก็หมดไปเลยหลังจากนั้นนะคะก็ทำงานสะสมใหม่ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นแท็บเล็ตนะคะอุปกรณ์เยอะเพราะว่าโบต้องใช้สอนนักเรียนด้วยโบก็จะมีหาข้อมูลข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนจากตัวเดิมที่วาดไม่ได้ตัวนี้โบสามารถจะวาดการ์ตูนได้แล้วก็โบวางวางขายตัวเก่าของโบอยู่ใน eBay นะคะเป็นแท็บเล็ตตัวที่สามตัวแรกเป็นตัวเล็กๆก็ขายไปแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโบจะเก็บของเก่าขายแล้วก็เพิ่มเงินซื้อใหม่โบจะไม่สะสมอะไรนะเพราะว่าโบไม่ได้มีเงินมากที่จะซื้อของมาสะสมนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสะสมไว้บ้านก็ไม่มีเก็บอีกบ้านเล็กนะคะก็เลยไม่ทำสะสมอะไรเลยพวกกล้องเหมือนกันถ้าโบต้องการที่จะเปลี่ยนตัวใหม่โบก็จะขายตัวเก่าแล้วก็เพิ่มเงินนะคะอ่ะวันนี้เข้าเรื่องของเราโบจะมาพูดถึงเจ้าเมาส์นะคะเมาส์เมาส์หนูหนู <laughs> ของ Apple นะคะโบใช้เมาส์ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขาเรียก Magic หนึ่ง Magic หนึ่งนะคะอ่ะเห็นกันชัดไหมเห็นกันชัดไหม มันเป็นเมาส์ที่เปลี่ยนถ่านนะคะ ก็คือจะเปิดตัวนี้มา ถ้าโบ๊ทเปิดตัวนี้เนี่ย มันก็จะใช้เชื่อมต่อกับไอตัวคอมพิวเตอร์ที่โบ๊ทใช้ไม่ได้นะอ่ะ เปิดให้ดูนะคะนี่ ใช้ถ่านนะคะ ถ่าน สอง เอ ธรรมดานี่แหละนะ แล้วเวลาเอาเข้ามา มันก็จะมีไฟติด แล้วมันก็จะมีการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ มันจะมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันอยู่นะ เป็นบลูทูธภายในนะ แต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็ต่อได้เพราะว่าระหว่างอุปกรณ์มันเชื่อมกันนะนะ แล้วโบ๊ทก็มาใช้ตัวแล็ปท็อปนี้ไง แล้วโบ๊ทไม่ชอบใช้นิ้ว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 อ่ะ มันจะมีความรู้สึกนิ้วชาๆอย่างเงี้ย โบ๊ทก็ต้องการจะเอาเมาส์เนี่ยมาใช้ แล้วปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้โบ๊ทก็ไปอ่านหาข้อมูลว่าเราจะใช้เมาส์ตัวเดียวกับอุปกรณ์หลายตัวยังไง เขาก็มีการต้องโหลดโปรแกรมแล้วก็ให้มันเชื่ออะไรอย่างงี้โบ๊ทก็ไม่อยากทำเพราะมันเป็นโปรแกรมอื่นโบ๊ทกลัวมันจะทำไวรัสไวรัสอะไรมาโบ๊ทก็เลยซื้อมาใหม่ ตัวนี้ซื้อมาในราคาจำไม่ได้ไม่ถึงร้อยเหรียญนะ ก็ซื้อของ Apple เขาเนี่ยแหละนะ ก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะโบ๊ทแกะกล่องแล้วเอากล่องให้ดูก่อน กล่องได้มาอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยสั่งไปเมื่อวานเองนะ ได้อย่างรวดเร็วมากเลยอะ่ะ เปิดออกมานะคะ ในกล่องก็จะมี คู่มืออยู่นะ แล้วคู่มือเนี่ยอ่านไม่ออกเลยตัวหนังสือเล็กมากนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวเมาส์นะคะ โบกำลังชาร์จอยู่ไง นี่นะคะคือเมาส์ของเขาตัวใหม่ ตัวนี้เขาเรียก Magic สองนะคะ Magic สอง ความแตกต่างยังไง มันเหมือนกันเลยใช่ไหม ความต่างคือนี่ค่ะ ตัวนี้ เขาสามารถจะชาร์จถ่านได้ในตัวโดยที่ใช้ตัว ยู เอส บี ในการชาร์จนะคะโบก็เสียบชาร์จไปแล้วนะ เสียบชาร์จไปแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่ไปไปดูมาเมื่อกี้ของฝรั่ง ถ้าเราชาร์จ สอง นาทีจะใช้ได้ เก้า ชั่วโมงเฮ้ยมันเร็วขนาดนั้น แต่ถ้าเราชาร์จสัก สอง ชั่วโมงมันจะใช้ได้เป็นเดือนนะ เดี๋ยวโบจะลองใช้ของโบทดูนะ ก็มีการเอาไปเชื่อมต่อกับไอ้ตัวแล็ปท็อปเนี่ยแหละนะ แต่โบทไม่ทำเชื่อมต่อให้ดูนะ เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับใครที่สนใจไฮเทคนะคะ นี่นี่โบก็มีเมาส์สองตัว ตอนแรกโบยังนึกว่าโบจะจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นตัวไหน เพราะเพราะว่าโบคิดว่ามันเหมือนกันที่สั่งมาเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่เหมือนตัวนี้ใช้ถ่าน ตัวนี้ไม่ต้องใช้ถ่านตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ตัวเก่านะ นี่เจ้าเมาส์สองตัวนะคะไฮเทคเนาะ เพราะว่า ไม่ใช้ถ่านเนี่ย คือคือหมายถึงว่าไม่ต้องเปลี่ยนถ่านใช้ชาร์จเอาเงี้ยโบชอบนะ แต่ในขณะที่เราชาร์จเราจะใช้เมาส์ไม่ได้นะ สำหรับโบแล้วก็ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเพราะมันชาร์จสองนาทีก็ได้ไง เพราะเวลาที่เราชาร์จเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่น หรือถ้าเราอยากใช้คอมพิวเตอร์ในขณะที่ชาร์จ เราก็ยังใช้ไอ้ตัวนิ้วกับไอ้ตัว แพดนี่ได้เขาเรียกแพดนะเออนั่นแหละ ตัวนี้ราคา เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะคะ แต่ตัวเก่าโบจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ไม่ถึงร้อยนะ ไม่ถึงร้อยก็ก็แพงอยู่อันนี้ก็แพงนะ โอเค ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับ เมาส์ Apple Magic หนึ่ง กับ Magic สอง นะคะ เหมือนอะไรนะ เจ้ากล้วยหอมใช่ไหม บี หนึ่ง บี สอง อย่างนี้อะ ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปไปเชื่อมต่อเมาส์ของโป๊กับตัวแล็ปท็อปและไปนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ